กดอัดพร้อมกัน
หมดแล้ว เอาเหล็ก
Hello สวัสดีครับนี่สู่ Minecraft ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับกลับมาอยู่ในโปรเจกต์ Hardcore แล้วนะครับ อยู่กับพี่บ๊อบลาไนท์คนเดิมนะครับเขายังไม่เปลี่ยนตัวนะครับ
อ่า เผาเลยไหมเนี่ย
โอเค เผาเลยครับ เผาเลย เผาเลย
อืม เอาละ
ตอนนี้นะพี่บ๊อบเรานะครับ อัปเกรดไปถึง diamond แล้วนะครับ ผมก็ขอเหล็กเข้ามาใช้เลยนะครับ และจุดๆนี้นะครับ อืม ภาพ thumbnail ก็แล้วแต่นะครับ
เดี๋ยว
อืม ของผมก็ภาพ thumbnail ก็ถ่ายไปแล้ว พี่บ๊อบได้ถ่ายไปยัง
ถ่ายอะไรนะ
ภาพภาพ thumbnail
งง
ภาพ thumbnail อะทำภาพ thumbnail พี่ได้ถ่ายไปยัง
ภาพตำเนี่ย อ๋อ ทำไปแล้ว ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายตอนไหนบ้าง
เมื่อกี้ไง ก่อนที่จะจบที่ไม่พูดอ่ะ
เหรอ โอ้ยผมเพิ่งถ่ายนะครับ
อืม
อาหารนะครับใกล้หมดอีกแล้วนะครับ ขนมปังเอยเลยเอยนะโตยัง
นั่นไงไก่ข้างนอกนั่นน่ะ ยืนรออะไรอยู่อ่ะ
เขาบอกว่า
วดมัน
ไอ้ดีปล่อยมันไว้ มีข้าวโตแล้วสองต้นนะครับ
โอ้
เก็บข้าวมานั่งรับประทานเถอะ
น่ะได้ดาบเพชรมาแล้ว
ไก่จ้ากุ๊ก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  ไก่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 
โอเค เรามาทำเกราะ อ้าว เฮ้ย ไม่พอว่ะ ต้องใช้อีกสองอัน แปดอ่ะ
โอเคนะครับ ข้าวโตครบสามต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคได้แล้ว
ผมได้ขนมปังมาแล้วก้อนหนึ่ง
เออ มาละ
พี่ของเราพี่บ๊อบของเรานะครับ บูบูตะลุยอย่างเดียวเลยนะ ผมก็ขอกินขนมปังต่อหน้าพี่เลยงำเรียบร้อย
ตีแม่ง ดี
ไม่ดี โอ้ยพี่โอ้นึกว่า เล่นเอาดาบเพชรแล้วเหรอตอนนี้ อัปเกรดไปถึงไหนเนี่ย
นี่เหลือขาก็ครบแล้ว
อืม ทำที่ขุดก่อน ไม้อยู่ไหน เออ
อืม แล้วเหลืออะไรเนี่ย
ทำทอช ก่อน
มันมี อ่า อันนี้ป่าวะ ทอสเพชรอย่างเงี้ย
อะ พี่พี่ท็อป
<laughs> วาง
ท็อป
วางได้ ยี่สิบอันต่ออันอย่างเงี้ย
ไป ยี่สิบอันต่ออันวอเตอร์
<laughs> ยี่สิบอันวางทีปุ๊บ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 
นี่คือนี่คือยังไง
วางเป็นแถวยี่สิบอันอย่างเงี้ย
มันก็แปลกประหลาดไปเนาะ
อ่า เดี๋ยวก่อนนะแล้ว ทองมีแค่นี้เหรอทำที่ขุดไอ้นี่แล้วกันที่ขุดเพชรนะ
พี่ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มีมีเหลือสี่ก้อนเนี่ย
มามามา come on come on
เอาไป
diamond เอา diamond to you ทำไมไม่ขึ้นเนี่ย
จะรู้ไหม
อาชีพแมน diamond to you
เฮ้ยเอาอาหารมาหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงมานี่ก่อน พี่พี่พี่มานี่หน่อย
เอาอาหารมาอาหารมาอาหารมา
diamond to you ได้ปะ เออแล้วพี่ก็ส่ง
นี่ไง
diamond มาให้ผม นี่ diamond to you
แล้วปิดทำไมแล้ว เอานี่ เก็บไปก่อน
diamond to you เก็บให้หมดเลยเคลียร์เคลียร์ตัวละครพี่ให้ว่าง
อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจุดๆนี้เคลียร์ตัวละครนะครับโอ้ยของเต็ม
ใครเอาหญ้ามาใส่วะ
อะไรย่าต้นไม้
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวงึกงึกเอา เอาของส่วนเกินนะครับเอาแร่ไว้ตรงนู้นนะครับ
จัดไปแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเอาอาหารมา มีเปล่า
อาหารยังไม่มีเลย
เมื่อกี้เห็นไก่อยู่ข้างนอกอะไปไหนแล้วอะ หวดแม่ง
ไก่เหรอ
ไหนวะไก่ นี่ไง
เรียกกุ๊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 กเดี๋ยวมันก็มา
สามตัวเนี่ยตายซะเถอะ
แล้วโต๊ะค้าหายไปไหนอันหนึ่ง
เอาแล้วลงน้ำด้วยชิบหาย
ดำเลยพี่ดำเลย
โอ้ยขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆ โอเคได้ละ
เดี๋ยวผมทำเรือนหอรอไว้พี่แล้วกัน
แล้วตรงนี้มีไก่อีกโอ้มีเยอะว่ะดันเข้าไปตรงฝั่งหน่อยจะได้ โอเค ตรงนี้มีอีกตัวโอ้โหมึงเยอะจังวะ
เขาบอกว่ารอให้พี่ไปกิน นะครับโชยโชยว่าใครเป็นใหญ่นะครับตอนนี้นะครับ
เรียบร้อยครับไก่สี่ชิ้นนะฮะ เสร็จข้าละโอ้โหโห
ปักทอสนะ
เอ๊ขานี่มันทำไงวะอ๋อต้องเรียง ปั๊บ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 
เรียงสองสอง คนละมุม
ไม่ใช่ขาดิไอ้กางเกง
กางเกงก็เรียงแปด
เรียงแปดกับหัวใช่ไหม
เรียงแบบยังไง ให้เรียง
เรียงแบบ
เรียงแบบยังไงเหมือนถ้วยกับหัวถ้วยคว่ำอ่ะแก้วคว่ำอ่ะ
อืม
<laughs> พูดจะเป็นหลักการเลยเนาะแก้วความ
อุ้ยมีไข่ปลาไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่นะครับแสดงให้ให้รู้นะว่าใครเป็นใหญ่ใน area นี้นะครับ
แอเรียน
This is an area You are I am your father
โอเค
ไม่มีใครตบมุก
ได้ละไก่ลงข้างล่างต่อ
ลงสิพี่
อะไรวะ
ไข่ได้กี่ตัว
ไก่ได้สี่ก้อนกินไปละก้อนหนึ่ง เอ้ยได้สี่ชิ้น
เอามาให้ผม มาให้ผมหน่อยสิ
โอ้ยเมื่อกี้ก็ไปล่า ไหนวะ เอาไปสองอันข้างหลัง ลงล่างแล้ว
เออ
แล้วนี่อะไรวะเนี่ยขนนกนี่หว่า
ถ่านหมดถ่านไปไหนหมดถ่านหายไปไหนอ๋อ
ถ่านอยู่ในเตาไหมเหรอ
เจอแล้ว เออไม้อยู่ไหน ไม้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 
ไม้คงต้องไปตัดเอาแล้วล่ะ ไปตัดไม้มาอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ไม้หมดไม้หมดบ้าน เริ่ม ทำลายบ้านตัวเองจะทำลายบ้านตัวเองแล้วเหรอ
นี่มันเสียงดันเจียน
เล่นกันยาวๆนะครับวันนี้นะครับ
เอ้าลืมทำไอ้นี่ว่ะ ที่ขุด
อะไรอ่ะ
เดินขึ้นใหม่แป๊บ
พูดอะไรอ่ะ
ที่ขุดไอ้นี่ไงที่ขุดเหล็กอ่ะ
เหรอเหล็กหมด อย่างอู้อู้อู้ตกใจ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ทำไมไม่บอกเลย
อะไรอะ
ว่าด้านหน้ามีมี stronghold stronghold ป่ะวะ หลุมอะเหวอะ
ไหนตรงไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ยเหว อ่ะพี่เดินไปเลย ขุดไปเลยพี่ขุดไปเลย
เมื่อกี้เห็น creeper เดินอยู่แถวนั้นอ่ะ
ขุดไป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 
บ้าเห็น creeper เดินอยู่เดี๋ยวบึ้ม
Hello Creeper Hello Creeper What the fuck you
นั่นไง บึ้มเลย
Fuck you สเกลดิตัน โอ้ Holy shit Holy shit โว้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  Holy shit Holy shit What the fuck
เป็นไงล่ะ ชีสอร่อยไหมล่ะ
What the fuck is that
เกิดอะไรขึ้น
ผมรีบกลับขึ้นมาตั้งหลักไกลๆเลย พี่พี่คิดดีแล้วนะที่พี่ลงไปอ่ะ
ทำไมอ่ะมันมาเหรอ
ใช่
เอาแล้วไประเบิดรูทำไมแล้ว
มันมันตกลงมา มันตกลงมาไม่ทันตั้งตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันตกลงมาซะแบบตกใจอ่ะ ไปเลยพี่สู้ๆพี่มีชุดเกราะเหล็กนะพี่ โอเพียงสามรอบ โอเพียง ไปเลย
บ้าเหรอตายดิ
เอาดาบเพชรมา ปันเลย
สเกลมา
เอามานี่เอาดาบเพชรมาพี่มามามาเดี๋ยวผมบูเอง
เอานี่ไปอุ้ย
เฮ้ยทำไมไม่เอาดาบเพชรดาบเพชรอันนี้ damage แค่ห้า
ไปเลย
โอ้ย อู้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 เดี๋ยวผมกลับไปโอ้กลับไป
เอา
ตกใจ เอาพี่พี่พี่เอาซอมบี้เล่นก่อนเลย
อืม
โอ้ Monster Hunter
โอ้
ไปเลยพี่เอาเลยสู้ตาย สู้ๆพี่ ผมเป็นผมจะป้องกันหลังพี่ให้
ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมไม่อุดไว้อะ ไม่มีอ่ะ
เออมันหายไปไหนอะ
เฮ้ยชิบหาย
พี่เขียวพี่เขียวจ๋า
ไอ้บ้า
พี่เขียว ไหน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 
มันอยู่ตรงเนี้ย
ไหนถอยออกมา สวัสดีครับพี่
ไปไหนละ นั่นไง
เรียกว่า smoke tea every day
แม่งชู่ช่า
อืม ไม่ยอมไม่ยอม หนึ่งครั้งเอ้ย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  ทำไมมันมันไม่ตาย สวัสดี creeper เป็นไงบ้างเพื่อนเพื่อนอย่าหนีสิเพื่อนกลับมา please come back
วิ่งไปตีหลังกันเลยเร็ว back step
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ นึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายภาพ thumbnail ก่อนนะ thumbnail
back step back step
กลับมานะ creeper ยุย
เร็ว
เสร็จแล้ว ถ่ายภาพตอนมันตายพอดีป่ะไม่รู้ ตีตายอีกแล้ว อุ้ย
อะไร
พี่พี่ไปไปไปอุดอุดอุดไปอุดอุดอุดก่อน
ตัวอะไรสเกลเหรอ
พี่ไปอุดพี่ไปอุดเหรอพี่พี่พี่มีโล่โล่ขนาดใหญ่ ก่อน นั่นแหละอุดไว้แล้วก็พี่ก็เดินเลี้ยวซ้ายไป ระวังตายพี่
เฮ้ยโอ้โห
เพื่อนพาเพื่อนมาหา ถอย แล้วพี่ไปอุดมัน ให้มันเขย่งเท้าเล่นทำไม
นั่นน่ะตีขามันดิตีขามันเออ
Come on come on creeper คุณเห็นเท้าสีเขียวนั่นหรือไม่เห็น Hello Creeper Hello Creeper Hello Creeper Thank you
นึกว่าสเกลไอ้บ้าเดินไปแม่งกลายเป็นไอ้นี่แล้วจะไปขุดทำแมวอะไรนั่นน่ะ
ก็ก็เห็นเห็น ก็จะบุกไปให้ได้โอ้ย creeper ทำไมเยอะจังเลยแถวนี้ ปึ้มอู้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 แล้วพี่เดินมา
อืมนั่นไงโดนแล้วนะโดนแล้วนะโดนแล้ว
combo ผมทำไมผมตกใจนึกว่าอะไรตกมาใส่ผม
มันมีอะไรตกออกมาด้วยเหรอวะ
ไม่เห็นเห็นอะไรมันผ่านหน้าไปวบไปเลย ด้านหลังมีอะไรไหม อู
ข้างเอ้ย
้ เฮ้ย
<laughs>
แล้วพี่ ทำไมไม่บอกวะ พี่จำได้ไหมว่านี้เล่นในโหมดอะไร
Hardcore
You cannot spawn in hardcore mode
แล้วสเกลมันไปไหนแล้ววะ
แล้วพี่ยังยังจะสนใจเรื่องสเกลอีกเหรอ
หายไปแล้ว
แล้วทำไมพี่ไม่บอกว่า creeper
ไม่ มันบอกไม่ทันแล้วพอเดินไปเห็นปุ๊บ อ้าว creeper ข้างหลัง เอ้ยข้างหลังไม่ใช่ข้างหลังนี่ข้างๆเลยอ่ะ มันอยู่ข้างๆหิน
แล้วทำไมก็เมื่อกี้เรามองดูรอบๆแล้วไม่เจอวะ
เออ ก็นั่นน่ะดิ
What the fuck โอ้ภาคนี้สิบสามนาที โอ้ทำอะไรต่อดีพี่
ไม่รู้
ต้องรู้สิ
โอ้แล้วแม่งอะไรดีนะไม่ให้ดาบเพชรไปอ่ะไม่งั้นนั่น
โอเคนะครับ ทำทำซีรีส์ใหม่ดีไหมซีซั่นสอง
ลงไปเลยลงไปเลย
ฮะ
ลงไปเลย
อะไรแม่แม่ทำซีซั่นสองได้เลย
ก็ทำไปดิ
ก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อเลยเดี๋ยวทำซีซั่นสองต่อ
อ่า
จบยังจะจบดีไหม
โอเคจบเลยก็ได้
โอเคนะไปต่อกันใหม่ใน part part หน้านะกับ MineCraft Hardcore Project ซีซั่นสองนะครับ ทำไงดี